หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ย พี่นาย พี่นายเห็นหรือเปล่า
ไม่
เฮ้ยนู่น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 ไดโนเสาร์
เฮ้ยไดโนเสาร์คอยาว
เฮ้ยน้องไนล์ไดโนเสาร์คอยาวมาเอายังไงดีไปทางไหนดีเราทางนู้นไหมทางนู้นนี่ไดโนเสาร์คอยาวมาพาลูกหลบไปก่อน เฮ้ยไดโนเสาร์คอยาวมา พี่ดี ไดโนเสาร์คอยาวตัวเบ้อเริ่มเลยพี่ดี
นั่นน่ะสิ
หรือว่าตอนนี้เราจะอยู่ในดินแดนไดโนเสาร์หรือเปล่า
นั่นสิ
หุยต้องใช่แน่เลยป๊าป๊า
เฮ้ยมันมาอีกแล้วป๊าป๊า
เฮ้ยมันมาอีกแล้วจริงๆด้วยไดโนเสาร์คอยาว
ใช่แล้ว
แสดงว่า หรือว่ามันจะมีไข่ไดโนเสาร์อยู่หรือเปล่าน้องไนล์ ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
ถ้าอย่างนั้นน่ะพวกเราออกไปตามหาไข่ไดโนเสาร์กันเถอะว่ามันอยู่ตรงไหน
ดีเลยป๊าป๊า
ดีไหม มา ใครจะหาเจอก่อนกันแต่ว่าต้องระวังนะระวังไดโนเสาร์คอยาว
ต้องแข่งกันไหมต้องแข่งกันไหม
ไม่ต้องแข่งกันสิพี่นายแต่ว่าช่วยกันตามหาเราจะได้รีบออกจากดินแดนไดโนเสาร์แห่งนี้ไงดีไหม
ได้แล้วอุ้ยพี่ดีไปไหนอะป๊าป๊า
ไปหาใครจะหาเจอใครจะหาเจอ ขุนเขา <laughs> เจอยังเจอยัง เจอยังขุนเขา ขุนเขาต้องคิดก่อนดิคิดก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน ตรงไหนตรงไหน เจอยังเจอยัง เฮ้ย จะเจอไหมเนี่ยพี่นาย ตอนนี้ทุกคนก็แยกกันค้นหานะครับน้องๆ เพราะว่าเราจะต้องหาให้เจอนะ เฮ้ยจะเจอไหมนะ เฮ้ยเจอแล้วคุณเขาเจอแล้ว คุณเขาเจอแล้ว มันคือไข่อะไรไหนทุกคน หุย
ไดเสาร์
อันนี้มันคือ
ไป ดูจากตรงนี้
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าข้างในมันคือไข่อะไรเราจะต้องแกะดูไหม
แกะดูไหม เออ
แกะดูแกะดู
แกะเลยเด็กๆแกะเลย
เฮ้ยมันเป็นไดโนเสาร์จริงหรือเปล่าเนี่ยขุนเขาไปเอาไข่อะไรมาว้ายทำไมปากมันเป็นแบบนั้น ขุน ไข่จิ้งจกไข่จิ้งเหลนหรือเปล่า เฮ้ยแตกแล้วพี่ดีแตกแล้วแตกแล้ว
หัวแตก
หัวแตกแล้ว อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย พี่ดี
โอ้
ไดโนเสาร์มาอีกแล้วไดโนเสาร์คอยาว เฮ้ยเก็บก่อนเด็กๆเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยพี่ดีอย่าเพิ่งดูเก็บก่อนไปเร็วรีบหนีเร็ว ขุนเขา นี่ <laughs> ไปมาเร็วขุนเขาไป รอขุนเขาด้วยรอขุนเขาด้วย หนีเร็ว
เราน่าจะหนีมันพ้นแล้วล่ะป๊าป๊า
ได้อะไรมาบ้างวะมีไหนดูซิดู
เอาไหนเด็กๆดูซิว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
จิ้งเหลน
ไหนดูซิโอ้ มันเป็น
จิ้งเหลน
เมืองไดโนเสาร์นี่นาใช่ไหม เราลองประกอบดูซิเด็กๆว่าเราได้อะไรมาบ้างในไข่ไดโนเสาร์มีต้นมะพร้าวแล้ว แล้วก็มี อันนี้คือ ไดโนเสาร์ปากแหลม
ไดโนเสาร์แรปเตอร์
เหมือนจิ้งจกเลยอ่ะ
ไดโนเสาร์พันธุ์แรปเตอร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์พันธุ์จิ้งเหลน
พันแรปเตอร์เหรอ พันจิ้งเหลนอันนี้พันหางลูกตุ้ม
ไม่ใช่พันหางเตะบอล
พันหางลูกตุ้มเจอแล้วพันหางลูกตุ้ม โอ้ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์สีแดงแป๊ดเลย สรุปแล้วในไข่เนี้ยก็เป็นพวกลูกๆไดโนเสาร์ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องเอาไปคืนแม่เขาไหมพี่นาย ดีไหม
ดีครับเราต้องเก็บก่อน
ถ้าอย่างนั้นเด็กๆเด็กๆถือไดโนเสาร์คนละตัวเร็วป๊าป๊าจะพาเอาไปคืนแม่เขาไปพร้อมยังพร้อมยังขุนเขาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปพี่นายพร้อมยัง ไปถ้าอย่างนั้นเราเอา ลูกไดโนเสาร์ไปคืนแม่ไดโนเสาร์กันดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมีเจอแล้วเจอแล้ว โอ
ถ้างั้นเราวางไว้ตรงนี้เลยดีไหมป๊าป๊า
้ ตัวเบอร์เริ่มเลยหมี
อ่ะพี่นายวางไว้
อุ้ยไม่ได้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 หมีเราต้องอ้อมไปด้านหลังมันตรงนู้น
ข้างหลังเลยเหรอ
มานี่ตามป๊าป๊ามาตามป๊าป๊ามา มาทางนี้มาทางนี้
พี่นายค่อยๆย่องนะ
โอ้ดูดิ
ได้ยินเราไหมเนี่ยป๊าป๊า
โอ้ หมีพาลูกมาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เบาๆนะหมีเบาๆเบาๆ นั่นแหละเดินไปอีกนิดนึงหมีอีกนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละหมีวางตรงนั้นแหละหมีนั่นแหละวางตรงนั้นเลยหมี เบาๆนะหมีเบาๆนะ ไป ถอยออกมาถอยออกมาเด็กๆถอยออกมาไปหมีไป ถอยออกมาเร็วถอยออกมาถอยออกมา